สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากคาบที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะคะ ในส่วนของเรื่องคำบุพบทนั่นเอง มาตามสัญญาเลย KruPum บอกไว้แล้วว่าคาบต่อไปเราจะเรียนเรื่องแบบฝึกหัดใช่ไหม ในเมื่อเราเรียนเนื้อหาแล้วเราต้องมา ใช้ความรู้ที่เราได้เนี่ยทำงานออกมาเพื่อวัดความเข้าใจของเรานั่นเอง ภาษาไทยวันนี้แบบฝึกหัดเรื่องคำบุพบทนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมจ้า หนังสือภาษาไทยหน้าที่ 36 เปิดเลยนะ หนังสือภาษาไทยหน้าที่ 36 เป็นแบบฝึกหัดเรื่องคำบุพบทนั่นเองค่ะ เปิดได้เลย เปิดได้เลย เมื่อเปิดแล้วนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะ เปิดหนังสือพร้อมๆกับฟังคลิปของครูนะคะ จะได้เพิ่มความเข้าใจแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ อย่างแรกเลย ข้อ1ใหญ่ จะเห็นได้ว่าข้อ1ใหญ่นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยคที่กำหนดให้ ขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยคที่กำหนดให้ ตัวอย่างนะคะ ข้อ1ครูให้ตัวอย่าง1ข้อนะ ข้อ1นะคะ เขาบอกว่า ตะกร้าสำหรับใส่ไข่วางอยู่ที่ไหนจ๊ะ ตะกร้าสำหรับใส่ไข่วางอยู่ที่ไหนจ๊ะ ในประโยคนี้คำบุพบทก็คือคำว่าที่ คำว่าที่นั่นเอง เพราะใช้บอกสถานที่ใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้วนะ มีทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ คำบุพบทมีทั้งหมด 5 ประเภท เพื่อเพิ่มความเข้าใจดูคลิปเก่าได้นะคะ หรือจะเปิดหนังสือกลับไปในหน้า 35 นั่นเอง ก็สามารถที่จะรู้เพิ่มเติมได้นั่นเองว่า 5 ประเภทนั้นมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนสามารถดูได้เลยนะ พร้อมๆกับที่นักเรียนทำแบบฝึกหัด ตัวอย่างครูมีให้แล้วนะคะ ข้อ1ใหญ่ และครูก็ให้ข้อ1ย่อยไว้ ขอโทษนะคะ นักเรียนที่ครูพูดผิดนะ ข้อ1ย่อย ให้เฉลยเอาไว้แล้วด้วย เห็นไหมคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีแดง ขีดเส้นไว้ อันนี้คือเฉลยนะคะ นักเรียนขีดเส้นตามครูได้เลย ส่วนข้อ2ถึงข้อ10 นักเรียนหัดทำเองนะคะ โดยที่ดูจากเนื้อหาในหน้า 35 นะ มีตัวอย่างให้หมดแล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ข้อ2ก็คือ เขากลับมาถึงบ้านได้เพราะรถคันนี้ ลองหาคำบุพบทเลย ข้อ3 ตั้งแต่นิดาไม่อยู่ บ้านนี้ก็ดูเงียบเหงา ข้อ 4 ดาวบนท้องฟ้าสุขใสสว่าง ข้อ 5 หวังเต๊ะเป็นศิลปินแห่งชาติ ข้อ 6 เด็กวิ่งในสนาม ข้อ 7 โต๊ะอยู่ใกล้หน้าต่าง ข้อ 8 ทหารสละชีพเพื่อชาติ ข้อ 9 เขาระบายสีด้วยสีเมจิก และข้อ 10 หนังสือเล่มนั้นเป็นของฉัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เพราะว่ามันจะมีบางประโยคที่ครูก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้ว และถ้านักเรียนเปิดหนังสือกลับไปหน้า 35 มีหมดเลย นักเรียนสามารถดูเนื้อหาตรงนั้นแล้วก็มาตอบ ในแบบฝึกหัดตรงนี้ได้เลย ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งในข้อ 2 ใหญ่ เขาบอกว่าให้นำคำบุพบทที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้างล่างนะคะ ข้อข้างล่าง นำคำบุพบทที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง แล้วเขาก็จะมีคำไว้ให้เห็นไหมคะ คำบุพบทจะมีให้อยู่ 10 คำ พร้อมๆกับแบบฝึกหัด 10 ข้อเหมือนกัน จะไม่มีข้อไหนที่ซ้ำกันนะคะ ทุกข้อจะมีคำตอบในตัวของมันเลย จะไม่มีข้อไหนที่ซ้ำกันนะคะ คำบุพบทที่เขาให้มา 10 คำ จะมีคำว่าของ คำว่าถึง คำว่าบน คำว่าด้วย คำว่าตั้งแต่ คำว่าตลอด คำว่าโดย คำว่าสำหรับ คำว่าใต้ และสุดท้าย คำว่าเพื่อ ครูก็ใจดีอีกแล้ว ให้ตัวอย่างมาข้อ 1 นั่นเอง เฉลยมาให้แล้ว ข้อ 1 ฉันไม่ได้ นอนจุดจุดจุดทั้งคืน ก็คือไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนนั่นเอง ส่วน ในข้อ 2 ถึงข้อ 10 นักเรียนต้องทำเองนะคะ ในข้อ 2 ถึงข้อ 10 ดูตัวเลือกข้างบนเลย และนำมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อ 2 เขาบอกว่า นัดระบายสีจุดๆๆด้วยพู่กัน ข้อนี้อาจจะเป็นการ เพิ่มคะแนนให้นักเรียนไปแล้วเนาะ เพราะว่าเขาใช้คำซ้ำไปแล้ว ก็คือมีคำว่าด้วย เราก็เติมคำว่าด้วยนั่นแหละ นัดระบายสีด้วย พู่กัน มันอาจจะมีคำซ้ำกันที่คำว่าด้วยนะคะ เนี่ยเติมคำว่าด้วยนะ ข้อ 2 ข้อ 3 เรือแล่นลอดจุดจุดจุดสะพาน เติมอะไรลงไปดี คิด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 แล้วก็เติมนะคะ ข้อ 4 นกทำรังอยู่จุดจุดจุดต้นไม้ใหญ่ ข้อ 5 คุณพ่อจุดจุดจุดฉันเป็นชาวสวน ข้อ 6 ดอกไม้ช่อนี้จุดจุดจุดเธอคนเดียวจ้ะ ข้อ 7 น้องเดินทางมาถึงโรงเรียนจุดจุดจุดทางเรือ ข้อ 8 ฉันมาจุดจุดจุดโรงเรียนเวลา 7 นาฬิกา ข้อ 9 โรงเรียนเปิดเรียนจุดจุดจุดวันที่ 19 พฤษภาคม และข้อ 10 พ่อแม่ทำงานหาเงินจุดจุดจุดให้ลูกอยู่อย่างสบาย เติมคำว่าอะไรดี นักเรียนลองคิดทบทวน ดูเนื้อหาในหน้า 35 ก็ได้ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดใน 2 ข้อใหญ่นี้นะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 นี้ รวมทั้งหมด 20 ข้อเนาะ นิดหน่อย เพราะว่าเราอันข้อ 1 ใหญ่ก็คือแค่ขีดเส้น ข้อ 2 ใหญ่ก็คือเติมลงไปในหนังสือเลยนะคะ ทำในหนังสือเลยนะ หวังว่าคงเข้าใจใช่ไหมคะ ที่ครูส่งงานไม่ยากเกินไปเนาะ เพราะว่าอธิบายไปแล้ว และการส่งงานมาถึงในเรื่องการส่งงานเหมือนเดิมเลย ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มที่ครูให้ส่งงาน ที่ครูสร้างไว้เท่านั้น ส่งลงในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้เท่านั้น นักเรียนไม่ต้องสร้างอัลบั้มเพิ่ม ไม่ต้องสร้างโน้ตเพิ่ม ห้ามส่งแค่รูปมาอย่างเดียว ส่งไว้ในอัลบั้มเพื่อป้องกันการตกหล่นของงานนักเรียนนะคะ และอย่าลืมชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ นักเรียน ไม่ใช่นักเรียนทำงานมาแล้ว แต่ว่านักเรียนไปส่งสเปะสปะ ส่งอัลบั้มอื่นไปสร้างโน้ตอื่นแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าครูหางานของนักเรียนไม่เจอ และกลายเป็นนักเรียนไม่ได้ส่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นส่งไว้ในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้เท่านั้น สำหรับวันนี้หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของคำบุพบท และก็ทำแบบฝึกหัดออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ ครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคาบต่อไปพร้อมกับเรื่องใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ